สวัสดีครับ ตอนนี้ผมที่วัดอยู่ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ยู เอส เอ เมืองชิโนฮิลส์ มลรัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะ ตอนใต้ของแคลิฟอร์เนีย ตอนนี้ ผมจะพาไปโชว์นิดนึงสำหรับ ท่านที่สนใจทางด้าน ทำสวนทำไร่ ทำปุ๋ย ทำน้ำหมักด้วยตัวเองนะฮะ เดี๋ยวจะไปโชว์นิดนึง ข้างหลังอันนี้ก็เป็นเขตวัดชิโนฮิลนิดหน่อยถ้าเกิดท่านที่เคยติดตามมา นี่ก็เป็นศาลมหาราชที่ทางวัดได้ทำไว้ ครับ ทีนี้ เราจะโชว์ อันนี้ก็จะเป็น โทษทีครับ ให้เห็นไว้ก่อนนะฮะ เป็นน้ำหมัก ทำน้ำหมัก จะเปิดอันนี้สักหน่อย เห็นไหมครับ โทษทีนะฮะ มีอยู่สามถัง อ่านี้ก็ใช้ผลไม้ธรรมดา ใส่น้ำแล้วก็น้ำตาล รู้สึกที่ว่าจะใช้น้ำตาลทรายนะฮะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้ว ผมก็ ตักออกไปแล้วขวดหนึ่ง เนี่ยจะเป็นลาเขาจะเป็นลาสีขาวเลยนะฮะ ซึ่งก็กลิ่นหอมฮะกลิ่นมีกลิ่น เอ่อกลิ่นแบบผลไม้หมักอะครับ ใช้ได้แล้วฮะ นี่ก็เป็นแท้ง นี่ก็มีแท้งที่สอง ก็ หมักมา รู้สึกบางแท้งนี่หมักมาเป็นปีแล้วนะฮะ อันนี้ก็มีอีกแท้งหนึ่งนะครับ แท้งที่สาม ครับ เขาทำมาได้แล้ว แล้วก็เอาไปใช้นิดเดียวฮะอ่าอย่างเนี้ยเพราะมันมีความรุนแรงมาก ใช้สักสองสาม ช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าแกลลอน นะฮะเอาไปรดน้ำต้นไม้ดีมากเลยฮะ หรือว่าจะไปใส่เวลาจะปลูกต้นไม้จะไปใส่ ข้างล่างก็ได้ มันจะช่วย ในการ ไปคอมไป decompose ก็คือเป็นการ ไปช่วยสลาย สมมุติว่าคุณในหลุมที่ปลูกต้นไม้ที่จะปลูกต้นไม้นะฮะคุณเอาพวกใบมงใบไม้อะไรใส่เข้าไปใช่ไหมครับเราเอานี่เอาน้ำเนี้ยใส่เข้าไปด้วยน้ำจุลินทรีย์ใส่เข้าไปด้วยมันก็ช่วย ทั้งไปทำ สลายให้เป็นอาหารสร้าง ไมโครบหรือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เนี่ยเขาก็จะช่วย break down คือ ไป compose ทำให้ ไปช่วยทำให้ผลิตสารอาหารให้ต่อราก เพื่อให้รากต้นไม้เนี่ยเอาไปใช้ได้นะครับ ครับยังไงก็ต้องการโชว์นี่นิดนึง แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมากครับ